ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ กาสารชินีกับสิน้ำผ้าพ่อแม่พี่น้อง มาเลือกซื้อเลือกชมงัวกันไปเลี้ยงอีกเช่นเดิมครับพี่น้องครับเพราะว่าทั้งของเฮานี่บ่ได้หยุดสงกรานต์เลยครับพี่น้องครับยังบริการ จัดส่งและขายทุกมื้อครับพี่น้องครับ เป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็ บริการเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับที่เฮาบ่สามารถจะส่งได้ทั่วภาคอีสาน ก็คือเฮาบ่ได้บวกผลกำไรหลายครับพี่น้องครับ เอาพออยู่ได้ หาค่ารถค่านั่นค่านี่เลี้ยลักร้อยเอาไหมครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดติดตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยครับพี่น้องครับอ่ะบัดนี้มาเมืองงัวชุดสามตัวครับในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลได้งัวสามตัวครับ เงินหมื่นเก้าพันห้าร้อยนี่แม่สาว อายุสิบสามเดือนบวกแม่นี่แหละครับ สูงร้อยยี่สิบห้าบวกงัวโบดครบเครื่องลูกซีไล่ด้วยครับพี่น้องครับ อย่าไปถือมันครับพี่น้องครับเลี้ยงเอาเลี้ยงเอาพันธุ์เอาหยังพันธุ์มันใหญ่อยู่หรอกครับนี่ครับ หนาโนงดีผูกร้านได้ อ่าผ่านไป แล้วก็แม่ลูกผูงัวลูกแรก แม่สูงร้อยยี่สิบแน่ครับพี่น้องครับไส้อยู่สองเดือน เนี่ยงัวสามตัวนะครับพี่น้องครับ ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สนใจก็โทรมาได้ครับย้ำเบอร์โทรทีหนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดติดตั้งคอกวัว ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดของเราครับพี่น้องครับ อ่าส่วนแองกัดแม่นั่นก็สิ นำส่ง เอฟ ซี ทั้ง อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับซื้อกันบ่หลายขายกันบ่แพง แบ่งกันไปเลี้ยงครับพี่น้องครับอ่าย้อนมาชมนี่ครับพี่น้องครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ เงินหมื่นเก้าพันห้าร้อยนี่ อ่า ท่านเอาไปเลี้ยง ใส่หญ้าใส่ยุ่งอีก เดือนสองเดือนเป็นตัวไม่ขายตัวตัวแม่สองตัวนี่ราคาเนี่ย อ่าท่านก็ได้มีกำไรขึ้นมาแล้วครับ ตัวเถิงหน่อยท่านก็ขายเป็นกำไรอีกก็ได้ครับพี่น้องครับนี่ผมบอกเลยเพราะว่าโครงสร้างได้แล้วครับพี่น้องครับ เก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ ก่อนที่ซื้อ ปรึกษากันดีๆพ่อแม่ลูกเมีย พี่น้องป้องไปผู้สิเลี้ยงผู้ลงทุนนำกันเห็นดีนำกันแล้วก็ยังคอยโทรมาหาผม ถ้าบ่ปรึกษากันผู้หนึ่งมักผู้หนึ่งบ่มัก เอาไปส่งแล้วมันมีปัญหากันแบบนี้ก็บ่เอาครับพี่น้องครับให้เห็นดีนำกันให้มักนำกัน ก็จังคอยโทรมาครับพี่น้องครับเพราะว่า ผู้ซื้อผู้ขายก็อยากสำบายใจกันทั้งสองฝั่งเด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ